มาสองคนครับกินกันห้าชาม นี่ก็ เหงื่อแตกนะครับ นี่ครับอากาศ อากาศร้อนครับ ร้านเขาก็จะอยู่ในซอยเมืองเอกครับซอยพหลโยธินแปดสิบเจ็ด ก็ขับมาเรื่อยๆประมาณสัก แปดร้อยเมตรโลนึงก่อนขึ้นสะพานนะร้านจะอยู่ทางขวามือ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ขายดีมาก คนเต็มร้านตลอดเวลา เส้นเล็กหมูสามโต๊ะเบอร์สิบห้า กากด้วยของอร่อยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านนายเก่ง มีทั้งหมูและเนื้อ ต้มแยกน้ำ ชามละสิบห้าพิเศษยี่สิบห้าใส่ถุงสามสิบ คนก็ เต็มร้าน เนี่ยกลิ่นบะหมี่นี่ท่าทางจะสายโหด มีร้าน กล้วยกล้วยปิ้งร้านน้ำเชื่อมเอามาเสิร์ฟไว้ก่อน ลองชิมลองชิม แต่จะไม่ชิมหรอกเดี๋ยวจะอิ่ม ส่วนของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้ก็เป็นพวกยำแห้ง
ว่าเขามีกรรไกรปิดไอ้พวกนั้นอ่ะว่า ไม่ไปไปด้วย
แต่เส้นเล็กเขานี่ เหนียวหนึบดีครับ
ไม่จะไปด้วยก็ถือว่า จะนั่งรถตู้ไป เงินเต็มแล้วนะ
เป็น เส้นเล็กยำเนื้อแห้ง ตับหมู กินแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตับเนื้อ
อ้อตับเนื้อ ขอโทษที
อร่อย
ก็อร่อย
ชึบชึบ
ชุบชุบหรือนึบนึบ
ชึบชึบ
ชุบชุบ ความรู้สึกมันคืออะไร
ก็คือมัน กำลังเด้งกำลังดี
เขาบอกว่ากำลังเด้งกำลังมัน คนนี้เขาไม่กินเผ็ดครับ แต่เขาสั่ง แบบธรรมดาไปของร้านก็คือแบบเผ็ด แต่ร้านเขามีสโลแกนว่า ไม่เผ็ดไม่มัน ชามสุดท้ายแล้วครับ แล้วลุยมาถึง stage สุดท้ายแล้วครับ กินต่อไปอย่างไม่ลดละ อืม ก๋วยเตี๋ยวห้า โค้กสองน้ำแข็งสอง อะไรวะแคบหมูหนึ่งร้อยอะไรนะ ร้อยสองบาท เผ็ดแล้วสมองไม่ค่อยแล่นครับก็ จบการรีวิวสั้นๆ